อีสานพาเลาะ
ครับผม
วันนี้ วันหวยออกคนจะเงียบหน่อยที่คำชะโนดนะครับ วันรองหวยออกกับวันหวยออกคนจะไม่มีนะครับ คนจะรอลุ้นหวยอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
เปลี่ยนทุกงวด
เป็นทุกงวด
แต่ถ้าหวยออกแล้วคนจะเต็ม
700
ครับผม
งวดนี้เขาได้ตัวไหนครับที่นี่
วันนี้ก็พี่เขาไปแล้วครับ เอาให้พี่เขาดูหน่อยพี่รางวัลที่หนึ่งอ่ะ นี่แหละรางวัลที่หนึ่งวันเนี้ย
นี่ครับ เจ้าของเงินล้านครับ นะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาย่างเบิ่งไอ้ ร้าน ของที่ระลึกนะครับ อยู่คำชะโนดนะครับ นี่ก็มีหลายอย่างนะครับเสื้อผ้าของเล่นเด็กนะครับ เสื้อผ้าก็มีแต่งามๆเนาะครับ นี่ครับ ร้านของกินก็มีนะครับ มี ร้านถ่ายรูปก็มีนะครับ ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้ากับของ ที่ระลึกของบูชานะครับ รูปองค์ปู่ย่านะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งจักร้านหนึ่งเดี๋ยวหาร้าน งามๆนะครับ
จะถึงลอตเตอรี่แหละ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อเลขออกนำนะครับ คนเขากำลังเก็งเลขกันนะครับ เว้าแต่เรื่องเลขกันนะครับ เลขตัวนั้นตัวนี้นะครับ ผมก็ได้มาแล้วนะครับ มาฮอดมาจอดรถครับก็ คนขายลอตเตอรี่เขาก็เอามาให้เลยนะครับ คันอยากรู้ว่าตัวใดก็ คอย ติดตาม ท้ายคลิปนี้นะครับ
ถามได้นะคะชม
นี่ครับ ร้านนี้น่าสนใจมากนะครับ ของ เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะชม
สิ่งบูชานะครับ มีเหรียญ
อันนี้เป็นจี้ ค่ะ เป็นจี้ใช่ไหม เป็นจี้ค่ะ เป็นนาคาอุ้มทรัพย์ เป็นมณีนาคราช
นาคา นาคาหุ้มทรัพย์
ค่ะ
บูชากี่บาทคะคุณ
99
มีให้เบิ่งให้เลือกหลายหลายอย่างนะครับ ไผมาก็มาแวะได้นะครับ และชมได้นี่ อันนี้เป็นหยังครับนี่
เป็นกายทิพย์พ่อปู่แม่ย่า
กายทิพย์ เรียกกายทิพย์นะครับ ไอ้ที่มันเป็นสีนี่เป็นสีประจำวันเกิดแม่นบ่
ประจำวันเกิดก็ได้หรือว่าเราจะบูชาตามความหมายก็ได้
อ๋อมันมีความหมายนำนะครับ
แม่นจ้ะมีความหมายของแต่ละสี
นี่ครับความหมายแต่ละสีเพิ่นก็มีหนังสือให้เบิ่งนะครับ อืม เอาดิ
ตอนนั้น150รวมสร้อยค่ะ
ที่
สีน้ำเงินเนาะ
เราดูความหมายด้วย หรือจะเป็นสีวันเกิด
สีชมพูสีม่วงเป็นน้ำเงิน
นะครับมีหลายอย่างแหวนก็มีนะครับแหวน อันนี้เขาเอิ้นหยังครับเนี่ย
ฐานบัวนพเก้าค่ะ
อืม
ฐานบัวนพเก้าธุรกิจการงานการเงินก้าวหน้าเสริมวันเกิดเดือนเกิดปีเกิด
ฐานบัวนพเก้า มีหลายอย่างหลายแบบนะครับความหมายบ่คือกัน
ตัวนั้นก็จะเป็นลูกสีเป็นกายที่ปู่ย่า
นี่ครับพี่น้อง แก้วกายทิพย์นะครับ นะครับไป มาก็อย่าลืมแวะเบิ่งนะครับ บูชาไปไว้บ้านติดตัวนะครับเป็นสิริมงคลนะครับ มีพระ นะครับ เป็นอันนี้เป็นกายทิพย์ปู่ย่านะครับ ปั้นองค์กายทิพย์ปู่ย่าทั้งนี้ก็ นี่นะครับ นี่ครับไปบูชาเป็นนี่องค์ปู่ย่า คู่กันก็ได้นะครับ ครับมี เป็นสร้อยเป็นมีอะไร สวย
เอาสีน้ำเงิน
เอาสีน้ำเงิน นี่ครับเจ้าของร้าน งามงามครับ มาได้ครับ ซื้อร้าน
ล็อกที่12ค่ะ
อ๋อล็อกที่12
ซื้อร้านยังบ่ทันเฮ็ด
อ๋อยังไม่ได้เฮ็ดซื้อร้านครับล็อกที่12จาก
ค่ะ
ถ้าเขามาจากทางประตูเขาแม่นบ่ครับ
ค่ะเข้ามาในโดม
เขามาในโดมนะครับ
เข้ามาในโดมจะเป็นล็อกที่12
นะครับ ชมได้นะครับ นี่ครับ ได้แล้วนะครับ ให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ
นะคะฮอดใส่กล่องกระไดแล้วจ้า
นี่ครับ
ได้นะคะ
นี่ครับไปห้อยรถห้อยบ้านได้นะครับพี่น้อง นี่ คนใดอยากได้
ตำไก่ย่างปลาเผานะคะก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งข้าวมันไก่มีนะจ้า
ที่วัด ป่าคำชะโนดนะครับ
ทานข้าวเชิญด้านในได้ค่ะโต๊ะว่างๆเลยนะคะ
ครับมีหลายร้านนะครับ
ไก่ร้อนๆปลาร้อนๆเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งข้าวมันไก่กับมีนะจ้า
ครับอันนี้ ร้านอาหารนะครับ
ทานข้าวเชิญด้านในได้ค่ะโต๊ะว่างๆเลยนะคะ
อันนี้อยู่ในโดมนะครับในโดม พี่น้องย่างเขามาก็จากทางเขาทางหน้าวัดเขามาก็เป็นโดมนะครับ
ไก่ร้อนๆปลาร้อนๆเลยค่ะ
เขามาในโดมมาย่างเมืองเลยครับเสื้อผ้า ของบูชาอาหารครับ
มีได้คืนแน่นอนเชื่อผม600ไม่ได้30 ล้าน
30ครับมันนี่ก็จะคึกคักแน่ครับ
เออ
ช่องอะไรเนี่ย
ต้องผมเองครับ
ช่องผม
ครับผม
ไอ้
วันนี้
น้องใหม่ครับน้องใหม่
ช่องอะไรครับ
นายต่ออีสานพาเลาะครับเพิ่งหัดทำครับผม
นายต่ออีสานพาร้อน
วันนี้
ครับผม
วันนี้ วันหวยออกคนจะเงียบหน่อยที่คำชะโนดนะครับวันรองหวยออกกับวันหวยออกคนจะไม่มีนะครับ คนจะรอลุ้นหวยอยู่ที่บ้านเปลี่ยนทุกงวด
อ๋อ เป็นทุกงวด
แต่ถ้าหวยออกแล้วคนจะเต็ม
700
ครับผม
งวดนี้เขาได้ตัวไหนครับที่นี่
วันนี้ก็พี่เขาไปแล้วครับเอาให้พี่เขาดูหน่อยพี่รางวัลที่หนึ่งอ่ะ นี่แหละรางวัลที่หนึ่งวันเนี้ย
นี่ครับเจ้าของเงินล้านครับ
จันทบุรีครับ
ผมมาจากจันทร์เลยนะครับ
เนี่ย
นี่
เจ้าของเงินล้านเจ้าของรางวัลที่หนึ่งนะครับใครอยากได้ก็ซื้อตามครับ
โอ้โหเลขสวยครับเลขสวย
เน็ตหมุนติ้วเลย
นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ตกจันแล้วตกจันแล้ว
ไปจันทร์นะครับจันทร์วันงวดนี้ครับ
มาแต่ไกล วันนี้คนเงียบ
ช่องอะไรนะพี่
นายต่ออีสานพาเลาะครับ นะครับ เมื่อกี้ไป เพิ่นซื้อได้เลขนะครับ ก็ถามช่องครับจากช่องไหนอ่ะ
เด้งมา ไอ้หมวย หยิบแล้ว 9
คนซื้อ ครับ ได้ มีคนสนใจติดตามช่องอยู่นะครับ ผู้ใดสนใจติดตามก็ กด ฝากด้วยนะครับ ช่องนายต่ออีสานพาเลาะครับ ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ผู้ใดกดติดตามคลิปนี้ขอให้ ได้โชคได้ลาภกันทุกคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ